ใจคนก็เหมือนกันตามปกติแล้วยอมที่จะชื่นชมอยู่ในอารมณ์เกี่ยวกับความดีพอมีริษยาอยู่ในใจก็กลายเป็นโรคแสลงดีกระทบความดีไม่ได้เหมือนหัวใจมันจะระเบิดออกมาเป็นเสี่ยงๆบางคนพอรู้ว่าคนที่ตัวไม่ค่อยชอบหน้าอยู่ก่อนได้ดีถึงกับหลุดปากออกมาดังๆว่าอุ๊ยตายตายอกอีแป้นจะแตกแล้ว EP นี้นะครับจะเป็นเรื่องที่พวกเราหลายๆคนเนี่ยน่าจะคุ้นเคยกันดีทั้ง ถูกกระทำมานะครับแล้วก็เป็นผู้กระทำสิ่งนี้เองนะครับนั่นก็คือคำว่าอิสสาเข้าใจอิสสาไหมออ่างสระอิสอเสือ2ตัว double สอแล้วก็สระอาอิสสาเป็นภาษาบาลีนะครับถ้าเป็นภาษาสันสกฤตคำนี้คือคำว่า อิจฉานั่นเองนะอิจฉาริษยานั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาฟังกันเนาะอิสสานะครับสนิมในใจหมายเลขที่7อุปกิเลสหมายเลขที่7เนาะ อิสสาคือความริษยาได้แก่อาการที่จิตเกิดความกระวนกระวายเมื่อเห็นคนอื่นได้ดี กระวนกระวายนะเมื่อเห็นคนอื่นได้ดี คำจำกัดความที่เป็นภาษาไทยแท้ๆดูเหมือนจะไม่มีถึงคำว่าริษยาก็ไม่ใช่ภาษาไทยแท้แต่เอาเป็นที่รู้กันคำว่าอิจฉานี้เวลาชาวบ้านพูดชอบพูดว่าอิจฉาซึ่งความจริงสองคำนี้ความหมายไม่เหมือนกัน อิจฉากับอิจฉาความหมายไม่เหมือนกันเดี๋ยวเรามาฟังกันว่าเป็นยังไงนี่ความรู้ใหม่เหมือนกันเป็นคนละเรื่องกันทีเดียวอิจฉาเป็นกิเลสชนิดหนึ่งหมายถึงความทุรนทุรายของจิตส่วนอิจฉาแปลว่าความต้องการคือความอยากได้สิ่งนี้สิ่งนั้นเป็นอาการของจิตตามธรรมดาสามัญ โดยความหมายที่แท้จริงแล้วคำสองคำนี้ใช้แทนกันไม่ได้การที่คำว่าอิจฉาเข้ามาแทนที่อิจฉาดังที่คนพูดทั่วไปนั้นเข้าใจว่าผู้พูดจะต้องการคำพูดที่มีเสียงมีเสียงเพราะเรื่องนี้เป็นเรื่องที่คนชอบยกขึ้นนินทาว่าร้ายกันเป็นธรรมดาพูดนินทาร้ายคนอื่นๆถ้าได้คำพูดที่กดเสียงหนักๆมาประกอบมันเหมาะกับเรื่องดีอย่างเช่นจะว่าคนที่ชอบริษยาตาร้อนคนอื่นถ้าพูดว่าเขาเป็นคนขี้อิจฉาอย่างนี้คำมันเบาๆหลวมๆชอบกลมันไม่จุใจคนพูดแต่ใช้คำว่าอิจฉารู้สึกว่าเสียงมันหนักเวลาพูดทำลอยหน้าลอยตานิดๆทำปากเสยะเสยะประกอบไปด้วยแม้มันช่างอิจฉาตาร้อนอะไรอย่างนั้น ดูเหมือนถนัดดีจะด้วยเหตุนี้กระมังคนจึงนิยมพูดคำว่าอิจฉาแทนอิจฉานี่เป็นเรื่องที่คิดเอาเองหมายถึงอาจารย์ท่านคิดเอาเองนะครับ ที่จริงคำอื่นก็มีที่เพี้ยนไปอย่างนี้เช่นคำว่าจับสลากบางคนก็พูดว่าจับฉลากแบบพิมพ์ของทางราชการแท้ๆยังใช้คำว่าบุบฉลายก็มีแทนที่จะใช้คำว่าบุบสลายอ๋อบุบฉลายกับบุบสลาย เรื่องนี้ขึ้นอยู่กับความถนัดของคนหมู่มาก คือเป็นเรื่องหมู่มากลากไปบางทีก็จำเป็นต้องไปกับเขาเพราะมุ่งจะพูดกันให้เข้าใจไม่ใช่พูดอวดภูมิกัน การบรรยายเรื่องอิสาข้าพเจ้าขอแยกประเด็นที่จะพูดออกเป็น3ประเด็นคือ 1. ลักษณะของอิสา 2. โทษของอิสาและ 3. วิธีกวาดล้างอิสา 3ประเด็นเท่านี้ก็เห็นจะพอสำหรับการศึกษาและการปฏิบัติ ลักษณะของอิสาจะดูอิสาดูได้2ทางคือดูคนอิสากับดูความอิสาขอพูดถึงความอิสาเสียก่อนเพราะเป็นวงในเป็นตัวกิเลสดูยากสักหน่อยและเพื่อไม่ให้ขัดหูของท่านผู้อ่านข้าพเจ้าจะใช้คำว่าริษยาแทนคำว่าอิสาในข้อความบางประโยค นักเรียนทำท่องจำกันจนติดปากว่าอิสาความริษยาคือเห็นเขาได้ดีทนอยู่ไม่ได้ ข้อความนี้เป็นคำอธิบายลักษณะของอิสาอย่างครบถ้วนแล้วอิสาก็คือความริษยาและลักษณะของริษยาก็คืออาการที่เห็นคนอื่นได้ดีแล้วตัวเองทนอยู่ไม่ได้นั่นเอง ฉะนั้นลักษณะของอิสาจึงไม่จำเป็นต้องพูดซ้ำอีกความมันชัดเจนอยู่แล้วปัญหาสำคัญคือวิธีดูจะดูที่ไหนและดูอย่างไรจึงจะรู้ว่าจิตมีอุปกิเลสข้อนี้เกาะอยู่หรือไม่ที่ตำราว่าไว้ว่าเห็นเขาได้ดีแล้วทนอยู่ไม่ได้บางคนเข้าใจว่าที่ว่าทนไม่ได้นั้นหมายความว่าคนคนนั้นแสดงความกระวนกระวายผุดลุกผุดนั่งหรือเที่ยววิ่งหาทางตัดรอนเขาถึงขั้นนี้จึงจะเป็นความริษยาความเข้าคือความถูกนะครับแต่ห่างไปคือรู้ช้าไปไม่ทันความกำเริบของกิเลสเหมือนกันแต่ช้าไปหน่อยอาการที่พอจะรู้ได้ก่อนนั้นยังมีอยู่อีกคือพอรู้สึกครั่นเนื้อครั่นตัวก็ต้องรู้ทันกินยาตัดไข้ไว้ก่อนจะได้ไม่ต้องถึงกับสั่นสะท้านเต็มที่อาการของความริษยาก็เหมือนกันแทนที่จะคอยดูความกระวนกระวายทางร่างกายซึ่งมีการวิ่งเต้นตัดรอนคนอื่นเราควรจะย้อนกลับเข้าไปดูที่จิตใจดูตรงจิตของเรานี่แหละจะได้รู้ทันทีเมื่อริษยาเกิดขึ้น จังหวะที่จะดูคือดูเวลาเราได้รู้ได้ฟังเรื่องความดีมีโชคของคนอื่นชันที่สุดแม้แต่นึกถึงความดีของคนอื่นเข้าให้สังเกตสภาพของจิตในเวลานั้นพูดอีกทีคือดูใจของเราเองเมื่อมันรับรู้ความดีของคนอื่นความดีที่ว่านี้ไม่ว่าจะเป็นการทำดีของเขาหรือการที่เขาไปได้รับโชคดีก็ตามเช่นเห็นเขาสอบได้ตำแหน่งดีเห็นเขาได้เลื่อนยศเห็นเขาได้ไปเมืองนอกหรือได้ยินคนอื่นเขาสรรเสริญผู้ใดผู้หนึ่งก็ตามซึ่งรวมเรียกว่าคนอื่นได้ดีจิตคนธรรมดาที่ไม่มีริษยาในใจเห็นความดีแล้วย่อมร่าเริงสบายใจชุ่มชื่นเหมือนคนทำงานมาเหนื่อยๆแล้วได้อาบน้ำเย็นๆอย่างนั้นแหละแต่ว่าถ้าจิตมีริษยาอยู่ในตัวแล้วแปลก กระทบกับความดีของคนอื่นไม่ได้เลยมันให้มีอาการกระวนกระวายกระสับกระส่ายอยู่นิ่งไม่ได้เหมือนคนมีอาการไข้ในตัวบ้างแล้วพอถูกน้ำเย็นๆเข้าให้มันหนาวสั่นทั่วขึ้นสารพางกายอย่างนั้นแหละตามธรรมดาแล้วคนดีชอบน้ำเย็นๆแต่ถ้าเกิดมีไข้แล้วแสลงน้ำเย็นใจคนก็เหมือนกันตามปกติแล้วยอมที่จะชื่นชมอยู่ในอารมณ์เกี่ยวกับความดีพอมีริษยาอยู่ในใจก็กลายเป็นโรคแสลงดีกระทบความดีไม่ได้เหมือนหัวใจมันจะระเบิดออกมาเป็นเสี่ยงๆบางคนพอรู้ว่าคนที่ตัวไม่ค่อยชอบหน้าอยู่ก่อนได้ดีถึงกับหลุดปากออกมาดังๆว่าอุ๊ยตายตายอกอีแป้นจะแตกแล้วอย่างนี้ก็มีเป็นคำอุทานที่น่ารักมากเลยนะฮะอุ๊ยตายตายอกอีแป้นจะแตกแล้วเนี่ยเนาะ ใจที่ริษยาอยู่แล้วเป็นอย่างนี้มันจะแตกเอาจริงๆลองสังเกตดูเถอะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราจะสังเกตความริษยาได้ชัดเพียงใดหรือไม่ขึ้นอยู่กับแรงริษยาด้วยมีน้อยก็เห็นยากมีมากก็เห็นง่ายคือความริษยานั้นมีอยู่ด้วยกัน3ชั้นคือยังไงนะกำลังมันใช่ไหมฮะเดี๋ยวเรามาต่อกัน EP หน้าดีกว่านะครับอันนี้ผมให้เห็นอาการนะเบื้องต้นของริษยาก่อนนะครับอาจารย์บอกว่าริษยาเนี่ยมี3ชั้นนะอันนี้เรายังอยู่ในเรื่องของลักษณะของความริษยาหรือว่าอิจฉานะครับอิจฉานะครับ เนาะก็เดี๋ยวมาต่อกัน EP หน้ากัน EP นี้หวังว่าจะชอบนะครับแล้วพบกัน EP หน้าครับ